Tech on Time.
ถึงเวลาสำหรับ Tech on Time อีกเช่นเคยครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โลกโซเชียลและคนกรุงนั้นต่างฮือฮากับการเปิดตัวแท็กซี่แนวใหม่ อย่างเจ้า All Thai Taxi อย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผม ซึ่งเหมือนกับที่หลายๆ คนเคยพูดถึงเรื่องของ Uber Grabtaxi และก็ EasyTaxi มาก่อนหน้านี้ ทั้งหมดนี้นะครับจะมีจุดร่วมที่น่าสนใจอยู่จุดเดียวกัน นั่นก็คือการประสานเอาเทคโนโลยีนั้นเข้ามาเสริมธุรกิจแบบดั้งเดิมนั่นเองครับ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้นะครับโลกตะวันตกเองนั้นก็กำลังจะมีเทรนด์ใหม่นะครับซึ่งจะเป็นเทรนด์คนไทยเรากำลังพูดถึงกันมานานพอสมควร แต่บ้านเรายังทำกันไม่ได้ นั่นก็คือ car sharing หรือการใช้รถร่วมกันนั่นเอง
ไม่ว่าจะด้วยความต้องการที่จะลดมลภาวะ หรือว่าปัญหารถติดก็ตามทีครับ แนวคิดเรื่องของ carpooling นั้นเคยถูกพูดถึงกันมามาก แต่ในทางปฏิบัตินั้นด้วยเวลาและความต้องการที่ต่างกัน บางครั้งก็ทำให้การแชร์รถยนต์ร่วมกันนั้นทำได้ยาก ซึ่งเทคโนโลยีใหม่ๆ สามารถเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ อย่างเช่น carpooling.com ที่พัฒนาแอปขึ้นมาเพื่อแชร์รถร่วมกัน โดยเฉพาะกับการเดินทางไกลๆข้ามจังหวัด โดยตัวแอปนั้นจะคอยแนะนำว่าควรจะหยุดแวะพักที่ใดบ้าง เรียกว่าหาจุดจอดในแต่ละเมืองแบบรถบขสให้เลย ขณะเดียวกันผู้โดยสารนั้นก็สามารถที่จะเลือกจองที่นั่งได้ ว่าจะขึ้นจากที่ไหนไปลงที่ไหน และก็ดูแผนที่พร้อมพิกัดรถคันดังกล่าวได้แบบเรียลไทม์ซึ่งบริการที่ว่านี้นะครับเริ่มใช้กันมากขึ้นแล้วในเยอรมนีฮะ
อีกหนึ่งแนวโน้มในการแชร์รถยนต์นะครับนั่นก็คือเรื่องของการบริการเช่ารถรูปแบบใหม่ ซึ่งจะใช้วิธีการคิดราคากันแบบย่อมเยา แล้วก็ทำจุดจอดเอาไว้กระจายทั่วเมือง ซึ่งก็จะเหมาะกับคนเมืองอย่างเราๆนะครับที่อาจจะต้องการที่จะขับรถเพียงแค่วันละชั่วโมงเดียว เพื่อไปอีกสถานที่หนึ่งเพื่อไม่ต้องการที่จะใช้รถทั้งวันนั่นเองครับ
Car Sharing เป็นแนวคิดในการให้บริการรถยนต์เช่าแบบใช้เท่าไหร่ จ่ายเท่านั้น นั่นก็คือคิดกันเป็นรายชั่วโมง ไม่ต้องเหมาวันและไม่ต้องวุ่นกับเอกสารหรือเรื่องประกันภัย ตัวอย่างเช่น Zipcar ที่มีผู้ใช้บริการเกือบ 4 ล้านคนเรียบร้อยแล้วในปีนี้ และคาดว่าอีก 5-6 ปีข้างหน้า บริการลักษณะนี้นั้นจะมีผู้ใช้มากถึง 26 ล้านคน มีงานวิจัยระบุว่าจำนวนรถยนต์ในระบบ Car Sharing ที่เพิ่มขึ้นทุกๆ 1 คันนั้น จะช่วยลดปริมาณรถยนต์บนท้องถนนได้ 7-9 คัน
ในครั้งหน้านะครับผมจะพาไปดูรูปแบบใหม่ สิ่งที่เรียกว่า personal mobility ยานยนต์แบบส่วนตัวที่รับรองว่ามาแน่ในอนาคตอันใกล้นี้แล้วนะครับ และนี่ก็คือ Tech on Time ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Tech on Time.